ผมว่างๆไม่ได้ทำงาน แล้วก็มาดูว่าอยากจะไปเที่ยวไหนไปแถวไหน แล้วก็พอดีไปเห็นรถ camper เขาจอดอยู่ แล้วก็นึกอยากจะมีกับเขาบ้าง พอนึกอยากจะมีกับเขาก็เลยมาดูใน YouTube ไปเจอที่ช่องอ๋อมแอม ผมก็ดูแล้วก็ดูหลายๆที่ของโตกระสินของแถวอยุธยาแถวเฮียอ้วนปากน้ำนี่แหละที่ผมจำได้พอจำได้ ก็ดูไปแล้วก็พอดีมาสะดุดที่น้องอาร์มเนี่ยผมไปขอเบอร์โทรติดต่อ พอดีคุยถูกคอกันแล้วก็เลยไปหาน้องอาร์มนครหลวง พอคุยเสร็จวันรุ่งขึ้นผมก็ไปเลย ไปเสร็จน้องอาร์มก็ดูให้ฟังผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวน้องอาร์มพี่จะรถมาทิ้งไว้แล้วพี่จะไปธุระแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวพี่กลับมาดูน้องอาร์มก็รับปากผม ผมออกแบบให้น้องอาร์มด้วย แล้วก็น้องอาร์มก็เสริมว่าต้องมีตรงนี้ตรงนี้ให้นะครับ มีตัวอย่างรถที่มันทำที่น้องอาร์มแล้วผมก็ดูเห็นมันสวยก็บอกอาร์มเอาแบบนี้เอาแบบนี้ น้องอาร์มทำประมาณ 2 อาทิตย์ครับ นี่แหละเมื่ออาทิตย์ที่แล้วน้องอาร์มทำเสร็จนี่ผมก็เลยเอาไปลองทดสอบใช้ดู มันก็โอเคนะครับ ถ้านอน ไอ้นี่ก็ประมาณ 3 คนได้ ถ้าคนตัวประมาณผมนี่นะครับ ถ้าใหญ่หน่อยมันจะเบียดกันก็น่าจะ 2 คน แต่ 3 คนได้แน่นอนไม่เบียดเบียงๆหน่อยรถเวนจูรี่ก็ถือว่าโอเคครับ เครื่องเบนซิน 2,500 ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ เพราะผมวิ่งไปก็ไปเรื่อยๆ เราจะไปเที่ยวเราไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วไงครับ คือเราเที่ยวไปเรื่อยๆ คือขับ 90 100นึงเนี่ยมันก็ถือว่าเร็วแล้ว แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ รถเดิมๆ ปี 15 ก็อยากจะไปลองแถวสระบุรีแถวชะอมแถวนี้เข้าไป ผมก็ไม่เคยไปนอนเต็นท์ติดกับดินที่ไหน แล้วก็ที่ไปนอนเต็นท์ครั้งแรกก็คือที่เขาจัดทำเป็นเต็นท์แล้วยกสูงขึ้นมา แล้วก็ติดแอร์ ผมก็ดูว่ามันอึดอัดไป เห็นเขาทำรถ camper เยอะๆ ดูในช่องของพี่ แล้วก็เอ้ยมันน่าจะดีคนทำเยอะ ก็เลยไปสืบราคาดูราคาพอเรามีทุนทรัพย์พอไหวแล้วก็เลยอยากทำดู ตู้เย็นไมโครเวฟแอร์พวกการน้ำร้อน แล้วผมไปเห็นตายายที่ว่าขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวทางอีสานเดือนหนึ่งดูข่าว ผมก็เลยเอ๊ะถ้ากูเอาทำเป็นรถ camper เนี่ยเดือนหนึ่งผมจะไม่ถึง 18,000 ผมจะประหยัดลงมากว่าตายายอีก เพราะว่าแกต้องไปเช่ารีสอร์ทนอน ต้องไปซื้ออาหารกิน นี่ผมเป็นคนอีสานอยู่แล้วใช่ป่ะครับ ผมก็จะทำนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ใส่กล่องเหมือนในเซเว่นแล้วก็มาตอนจะกินก็มาเวฟซื้อน้ำพริกอัดไว้ในตู้เย็น พอจะกินก็เอามาเวฟหมูแดดเดียวพวกนี้ทำแพ็คใส่ตู้เย็นได้เลยครับ ที่ตั้งแปลนไว้นี่ก็คืออยากไปทางอีสานก่อนคือไปแถวผาแต้มไล่ลงไปทางจากเริ่มจากบ้านผมก่อนอ่ะผมคนยโสออกไปผาแต้มออกไปบึงกาฬมานี่ครับวัดถ้ำพระครับน้ำตกถ้ำพระผมดูสารคดีแล้วผมชอบน่าจะมีที่จอดรถ camper โอเคครับเดือนหนึ่งแล้วก็ค่อยกลับมาแล้วก็ขึ้นทางเหนือน่าจะโอเคครับคนที่บ้านอาจารย์แกเกษียณแล้วแกก็เงาๆแกก็ทำเสร็จแล้วก็มาชวนไปเที่ยวด้วยกันหน่อยนั่นแหละครับจะได้มีเพื่อนเนี่ยไปคนเดียวมันก็ไม่สนุกไม่มีเพื่อนคุยครับ เรามีงบเท่าไหร่เราก็หารถไม่จำเป็นต้องรถใหม่ครับคือรถพวกหัวจรวดพวกอะไรก็ได้เครื่องเบนซินอะไรก็ได้ราคาก็มันอยู่หลักหมื่นถ้าเครื่องเบนซินนะครับเราทำแรกๆเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วก็เอาที่เราพอไหวแล้วก็ได้ลองมันดีไปอีกแบบอ่ะคืออย่างไปรีสอร์ทเต็มแต่เขามีที่จอดรถสำหรับกางเต็นท์ได้อย่างเงี้ยเราก็จ่ายเฉพาะค่าไฟใช่ไหมครับหรือเราไปที่วิวสวยๆอย่างหน้าไปรษณีย์เขาค้อมันจอดได้ใช่ป่ะครับอย่างนี้เราต้องไม่ต้องไปเช่ารีสอร์ทคือเราจอดรถเราก็สามารถเอาเต็นท์ข้างรถออกแล้วนอนได้น้ำไฟเรามีในรถอยู่แล้วผมว่าโอเคประหยัดด้วยครับ จะพามาดูด้านหลังนะครับว่าทำอะไรไปมั่งมีอะไรมั่งนะครับ
ครับผม
คืออันแรกก็ที่เก็บของนี่ครับ ที่เก็บของด้านหลัง
อือฮึ
ที่เก็บของด้านหลัง
เป็นเก๊ะเนาะสี่บาทานะใส่อะไรก็ได้
เป็นเกะครับ เกะปาถาแล้วก็ฝั่งนี้จะสไลด์ออกมาได้
ครับ ครับ
สไลด์ออกมาได้เก็บของได้เยอะครับฝั่งนี้
อุ้ยได้ อุ้ยยาวมากเลยนะพี่ได้ออกมากี่เมตรอะ อุ้ยยาวมากเลยนะเนี่ย
ประมาณเมตรครึ่ง
อืมเมตรกว่านะ
เมตร 25 ประมาณนี้ครับ
อืม ครับอือฮึ ใส่เสาเต็นท์เสาอะไรได้เลยนะยาวๆเลย
ครับ แล้วก็ตรงนี้
ครับ
ของผมจะสไลด์ขึ้นจะตั้งขึ้นได้
ถ้าเกิดเราเปลี่ยนจากการนอนมาเป็นเก้าอี้ทานข้าว
นอนเป็นนั่งเผื่อไปหลายคนใช่ครับ
อือฮึ อย่างสมมติว่าเวลาที่ฝนมันตกหรืออะไรอย่างนี้เนาะเราก็นั่งทานข้าวในรถได้
ครับ ครับประมาณนี้
ครับ อือฮึ
อันนี้ก็สไลด์ออกมาได้นั่งได้อีกคนนึงอันนี้ก็ยกขึ้นแล้วก็มีเสาตั้งนี่ครับ
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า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 
เสาเอามาเข้าตั้งขึ้นแล้วก็เป็นโต๊ะ
อ๋อโอเค ครับ ก็ปรับไปเป็นโต๊ะได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะไม่เป็นไรครับก็คือนึกออกนะคนดูก็คงจะนึกออกนะครับว่าการปรับเป็นโต๊ะเป็นยังไง
ครับ แล้วก็คนนั่งสองข้างแล้วก็ถ้ามีเพิ่มก็เป็น5คนก็นั่งนี่
ครับ แล้วเอาแผ่นโต๊ะข้างบนนี่เอาแผ่นไหนทำฮะ แผ่นใหญ่หรือแผ่นเล็ก
ก็แผ่นนี้ครับแผ่นใหญ่ที่เราทำข้างล่างข้างล่างเราก็เก็บของได้เหมือนกันครับ
อ๋อแผ่นใหญ่เลย นะ อือฮึ นะฮะ
คือนั่ง5 คนได้ 5
ครับ อือฮึ
คนหนึ่งก็นั่งนี่
อือฮึ
คือนั่งเป็นเจ้าภาพคนนี้
นึกออกแล้วนึกออก เออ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 
นั่งหัวโต๊ะแล้วก็ไอ้เนี่ย
ห้าคนเลย ห้าคนเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
นั่งประชุมอือฮึ
ใช่ครับ
โอเค
คือเราจะทำงานแล้วก็เอาโต๊ะขึ้นแล้วก็นั่งทำงานได้คอมตั้งได้หรือนั่งนี่นั่งห้องปลั๊กไฟก็มีคือน้องมันแล้วก็
อืม ครับ ครับ
ด้านข้างนี่น้องก็ที่เก็บของพวกนี้ครับเก็บเสื้อ้ผ้าที่อันเนี้ย
ครับ โอ ครับ ทำเป็นเก๊ะใส่ของ
ครับ
ด้านข้าง
ของเล็กๆน้อยๆที่ไม่เกะกะครับ
ครับ ครับ
เอาเข้านี่
ครับ
อันนั้นก็เหมือนกันครับ
สองของอันนั้นก็เป็นเก๊ะเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับผม
คือที่เก็บของเยอะ
ครับ ไม้สนใช่ไหม
ไม้สนนอกครับ
ไม้สนนอกนะ
ไม้สนนอก
ครับไม้สนประสานแล้วก็ลงเงาด้วยแลกเกอร์นะ
ครับ
เงาแวบเลยสวยงามมากๆเลยที่นอนนี้ยาวประมาณกี่ฟุตนะพี่
2 เมตรได้ครับประมาณ2
ครับ
เมตรคือเราจะนอนขวางก็ได้นะเพราะว่าอันนี้น้องมันทำไว้ให้ว่าถ้านอนขวางนี่ถ้าหลายคนเราเหยียดขาเข้ามานี่ได้คนนอนได้สบายเลยไม่ต้องงอขาครับคือน้องมันเผื่อไว้ว่าเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือว่าเราสามารถเหยียดขาเข้ามาในนี้ได้ดังนั้นเราก็หนุนคือเรานอนสามารถนอนขวางได้ครับแบบยาวก็ได้
ครับ ครับ อ๋อ เออเออใช่ ครับ
ได้ 2 แบบ
ใช่ครับ น่าจะนอนได้ถ้านอนขวางนี่ก็ได้3 คนนะเนาะ
ครับ
นะ
ได้
อือฮึ
ครับน้องก็จะทำเก๊เก็บเสื้อผ้าให้อีก
ครับ
ครับ
อันนี้ยาวไปถึงด้านหน้าเลยเหรอพี่เกะตัวเนี้ย ความลึกมันนะเข้าไปอ่ะ
ตัวไหนครับ ก็ไม่ครับไม่เข้าไปประมาณศอกเข้าไปประมาณศอกนึงเพราะว่า
อ๋ออือฮึ
ตรงอีกช่วงกลางๆมันจะเป็นที่เก็บถังน้ำที่เก็บถังน้ำคือน้องมันใส่ถังน้ำไว้50
อ๋อ
ลิตร50 ลิตรเพื่อดึงน้ำไปขึ้นตรงล้างหน้า
ครับ
แล้วก็ทำเป็นอาบน้ำได้เพราะน้ำน้องมันติดปั๊มใหญ่พอสมควรแล้วก็น้ำมันสามารถดันออกแรงดันออกไปข้างนอกได้ครับ
ครับ อ๋อ
คือทำเป็นอาบน้ำได้แล้วก็ติดเต็นท์ห้องน้ำอาบน้ำทางนู้นได้เลย
แล้วสายฝักบัวเราใช้สายไหนพี่
เอาตัวนี้เป็นฝักบัวได้เลยครับลองดูแล้วมันโอเคเพราะว่าไอ้เวนจูรี่มันจะดีอย่างคือเราเปิดซ้ายขวาได้ดูซ้ายขวาได้อันนี้ก็พวกเก๊ะใส่ถ้วยชามใส่นี่แหละครับ
อ๋อ อืมอ๋อ ครับ ใช่ใช่ ครับ
เยอะมาก
เยอะมากๆเลยเก๊นี่อืม
ครับ ครับแล้วตัวนี้ใส่ไมโครเวฟ
ครับ
คือตัวนี้จะใส่ไมโครเวฟซึ่ง น้องมันยึดไว้ให้แล้วครับเวลารถวิ่งรถอะไรก็อยู่กับที่คือยึดให้แน่นหนาอยู่แล้วรถวิ่งอะไรที่ข้างบนก็เป็นที่เก็บถ้วยชาม
อ๋อ ครับ ครับ
เก็บถ้วยชาม
โอ้โห ตีไม้เข้ากับอุปกรณ์ไฟทุกชุดเลยนะเยี่ยมจริง
อันนั้นก็ฝั่งนั้นก็เป็นตู้เย็นครับ
ๆแล้วก็เป็นที่เก็บของด้านบนด้วยหลังตู้เย็นก็จะมีที่เก็บของแล้วเกะด้านบนนะพี่ที่ไม่มีฝาปิดนั่นก็ 3ช่องเลยนะพี่นะ
ครับ ก็ ครับ <laughs> ก็เอาไว้ของโชว์เล็กๆน้อยๆแหละ
เออ
น้องมันทำไว้แน่นเพราะว่าเวลารถวิ่งมันจะไม่กระพือออกครับคือทำไว้ให้เวลาเอาเข้ามันจะฟิตหน่อยครับ
อ่าครับก็ ฟิตหน่อย
ฝั่งนี้ก็ใส่ตู้แบตเตอรี่ครับ น
อ๋อี่
ตัวนี้แบตเตอรี่
ครับ
ออนไฟ
เป็นแบตเตอรี่ 3K นะฮะลูกนี้ 200 แอมป์เนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ 200 แอมป์ 12 โวลต์แล้วก็ใส่
ครับ 12 โวลต์ ครับ ข้างในมีอินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์ครับ
ครับ 4,000 วัตต์อยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
โอเคเลยนะฮะ
คือแบตเตอรี่เนี่ยเวลารถวิ่งผมจะพ่วงสายเพื่อชาร์จเข้าแบตเตอรี่ไม่ต้องยกเข้ายกออกเพื่อที่จะไปชาร์จแบต
อ่า ครับ
คือให้มันชาร์จไปในตัวพอเสร็จแล้วนี่ผมจะมีตัวเกลียวหมุนเพื่อตัดไฟจากตัวนู้นเวลารถจอดมันจะได้ไม่ดึงไฟอะครับ
เดี๋ยว เราเป็น manual เหรอต้องใช้มือไปปรับ
ใช่ใช่ครับไม่ใช่ครับนี่ใช้มือไป
ไม่เป็นออโต้
หมุนขึ้นเพื่อตัดเราก็ใช้เฉพาะแบตตัวนี้แบตรถไม่เกี่ยว
อืม อือฮึ
ครับ
แล้วมันมีเกบอกไหมว่าเอ้ยเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อผมช่างแนะนำให้ผมไปซื้อใส่อยู่แต่ผมยังไม่ได้ไปซื้อครับ
ครับ อืมฮึว่าเอ้ยมันเต็มแล้วเราควรที่จะปรับไปเป็นเข้ารถยนต์
ครับ
แต่จริงๆอ่ะการต่อพ่วงแบบนี้คือต้องให้ลูกรถยนต์เต็มก่อนแล้วก็ถึงเอามาเข้าลูกสำรองลูกที่2คือให้ลูกแรกเนี่ยเต็มก่อนคือต่อพ่วงกัน
อืมครับ
ครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอันนี้เต็มแล้วรถยนต์หมดนี่กินข้าวลิงเลยต้องเข็นรถอีกนะฮะ
<laughs>
ครับผม
เดี๋ยวต้องไปแก้ไขตรง
ใช่ครับต้องทำ
เรียนรู้ตรงจุดนี้ครับ
ครับต้องทำระบบนี้ก่อน
ครับ
ครับการต่อพ่วงเนาะ
ครับ
ก็คือโซลาร์เซลล์เราไม่มีใช่ไหมเราไม่
ไม่มียังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้ใส่เนาะ
ครับ
ก็คือตอนนี้เข้าเอาไฟเข้าก็คือเอาไฟ220เข้า1 ทางแล้วก็ไฟ12โวลต์เข้าอีก1ทางจากรถยนต์
ครับ ครับ ครับ
อือฮึโอเคนี่ก็พอใช้อยู่เนาะ
ครับพอครับ
อือฮึ โหการออกแบบสวยงามมากเลยนะฮะ อันนี้ต้องชมช่างเลยนะครับว่า น้องอาร์มนะครับจากคลองหลวงเนี่ย
นครหลวงครับ
นครหลวงนะครับ งานเขาโอเคเลยนะฮะใครที่ชอบแบบไม้สนเงาเงา ได้เลยพี่
เออไอตัวไอ้นี่ผมทีแรกผมว่าจะไปตัด ยางผมเลยเอ้ยหาไอเดียซื้อไอ้นี่รักษาความสะอาดง่ายกว่าดูดฝุ่นก็เสร็จแล้ว
เออเออเออ ใช่
หญ้าเทียมอะครับ
เออเล่นหญ้าเทียมเลยนะฮะ
ใส่ หญ้าเทียมใส่
ยกลงแล้วก็ไปสะบัดสะบัดก็เรียบร้อยแล้วทรายเซยพวกนี้ที่ติดขึ้นมาโอ้เยี่ยมมากเลย
ครับ
นะฮะแอร์พี่ใช้เป็นแอร์อะไรเนี่ยอันนี้แอร์เคลื่อนที่เนาะ
แอร์เคลื่อนที่ครับ
ครับตัวนี้กี่พัน BTU ครับพี่
เออ12,000ครับ
12,000เลยเหรอ
ใช่ครับตัวนี้12,000ครับถ้าไอ้นี่พนักงานว่าถ้า9,000นี่มันจะไม่เย็นผมก็เลยเออราคามันดูดีกันนะครับผมก็เลยเอา
อื อ เหรอ ครับครับ อือฮึ
เก้าเออเอา12,000
ครับ
ก็โอเคนะครับ
ครับผม แล้วมันจะกินไฟสักนิดนึงแหละแต่เพียงแต่ว่าแล้วแบตเตอรี่ลูกนี้มันใช้ได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับพี่ทดลองแล้ว
ครับ แบตเตอรี่ถ้าใช้กับ ไอไอไอแอร์ตัวนี้อะ
แอร์อย่างเดียว ครับ
ประมาณ3 ชั่วโมงเองครับ
3 ชั่วโมงเนาะ
คือข้อเสียมันตัวนี้แหละแต่ว่า
อืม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 
ถามหลายคนมาแล้วเขาบอกว่าถ้าแอร์ เคลื่อนที่เนี่ยมันจะกินไฟหน่อยผม
ใช่ครับ
กำลังจะปรับปรุงเป็นแอร์บ้าน
เอออันนั้นนะจบเลย
ผมจะเอาเป็นแอร์บ้าน
ครับ
ก็คือตัวนี้ก็ ไอ้นี่ไป
ครับยกลงไปเนาะ
ครับ ครับ
พี่สอนครับแล้วที่ทำมาคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับงานไม้ของน้องอาร์มเนี่ยครับ
งานไม้น้องอาร์มแล้วก็ ระบบเดินสายไฟนี่ของน้องอาร์มแล้วก็ ตัวอ่างล้างหน้าเนี่ย
ครับ
คือน้องอาร์มแถมทั้ง ที่ฉีดน้ำแล้วครับ
ครับ
ฝักบัวแหละ
ครับอ่างน้ำด้วย
แล้วก็ครับ
อือฮึ
คือ55,000ครับ
55,000โอ้โหถูกมากเลยนะ
ครับผม
ถือว่าถูกเลยนะเนี่ยนะงานของเขานี่โอ้โห เงาแวบ
ครับ
งานดีมากนะ
ผมก็ว่าโอเคครับถูกใจอยู่
ครับ อือฮึ โอเคเลย55,000ถือว่าใครที่อยากจะได้หรูๆแบบว่าไม่ใช่งานบิ้วอินนะเป็นงานไม้สนนะต้อง เจ้านี้เลยฮะอาร์มนครหลวง สุดยอดเลย นะครับ แล้วการรับประกันของน้องเขารับประกันให้ยังไงบ้างครับพี่
อ๋อเขาน้องเขา คือน้องเขาบอกว่าถ้ามีปัญหาอะไรคือเขาชำรุดตรงไหนเขาไปหาน้องได้เลยครับน้องแก้ไขให้แต่ว่าผมใช้มาก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ครับ อืม ครับ มีเสียงออดแอดออดแอดบ้างไหมพี่
นิดหน่อยครับ
ครับ
จะบอกว่าไม่มีก็ไม่เชิงมันมีนิดหน่อยอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องมีบ้างมันไม่ถึงกับหนวกหูอะไรหรือว่า
อ่าฮะ อ๋อรับได้เนาะ
รับได้ครับเพราะมันมีอยู่จุดเดียวอ่ะ
ครับผม ครับ
ไม่ได้เป็นทั้งไอ้นี่มันจะมีอยู่จุดหนึ่ง
อือฮึ ครับ
ผมก็ว่าโอเคอยู่
ครับเดี๋ยวเอากาวเตะก็คงจะหาย
ไม่ ถึง ครับ
ครับไอ้ตัวเนี้ยพี่น้ำหนักมันเท่าไหร่ฮะพี่ที่ใส่อย่างนี้มาแล้วเนี่ย น้ำหนักรถ
ผมยังไม่ได้นี่เลยครับ
ยังไม่ได้ชั่งเนาะ
ยังไม่ได้ชั่งแต่ว่าถามว่าขับไปนี่มันโคลงไหม ก็ไม่โคลงนะครับ
ไม่โครงครับ
ก็ปกติ
คือบางคนมองว่าเอ้ยน้ำหนักรถมันจะหนักเกินไปหรือเปล่าอย่างนี้อันนี้ผมขออธิบายก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่ารถเดิมๆมาเนี่ย 2,200 กิโลนะฮะมีเบาะมีอะไรเรียบร้อยแต่พอเราเอาเบาะออกเนี่ยมันจะหายไปประมาณสัก 400-500 โลนะฮะที่เบาะที่มันอยู่ในรถแล้วก็ตีไม้เข้ามาเนี่ยคือถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาจจะหนักขึ้นประมาณ100-200 กิโลแค่นั้นเอง
ที่แรกผมจะเอาไม้สักด้วยซ้ำไปเนี่ย
โอ้โห
น้องอาร์มบอกพี่ถ้าอันนั้นผมไม่มีเลื่อยไม้เนื้อแข็ง
ครับ
จริงผมไปสั่งไม้สักไปเรียบร้อยแล้วให้เขารีดไม้ทำไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
พอมาคุยกับน้องอาร์มผมไม่มีเลื่อยจริงๆพี่
เออ
ผมก็เลยปรับปรุงเอาไม้สักพวกนั้นไปทำเฟอร์นิเจอร์
เออ
<laughs> แล้วก็ผมสั่งไม้สักไว้3 คิวกะว่าจะมาทำสวยๆให้น้องทำเลยแหละ
อืม อือฮึ อือฮึ
น้องบอกเดี๋ยวน้ำหนักมันเกินผมไม่มีเครื่องมือด้วยผมก็เลยเอาตามช่าง
อืมใช่ ครับ
แนะนำ
อันนี้แหละสวยแล้วพี่น้ำหนักก็ไม่หนักด้วยนะฮะจะเบาๆแล้วปกติเวลาพี่ไปแคมป์เนี่ยกี่คนนะพี่ไปกันกี่คน
ครับ ส่วนมากจะ2 คน
อ่าฮะกับแฟนเนาะปะ
ส่วนมากแฟนไม่ได้ไปด้วยครับ
อ้าวเหลือไปกับลูก
ผมไปกับเพื่อนมั่งลูกน้องมั่งแล้วก็
อ๋อ
พี่มั่ง
อืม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 
นานๆแฟนจะได้ไปทีหนึ่งครับ
ครับ
งวดที่แล้วผมขึ้นไปตรงทับทัน
ครับ
ไทยแล้วก็ผมขึ้นไป อำเภออะไรนะของนครสวรรค์อะ
อือฮึ
วงนะครับแม่วงแล้วก็เลยขึ้นไปคลองลาน
แม่วง ครับ
คลองลานผมถึงเข้ากำแพงเพชร
ครับ
ไปสุโขทัย
โอ้ย
ผมก็ไปนอนที่สุโขทัยแหละแล้วก็กลับ
แฟนชอบไหมถามจริงๆ
ชอบครับ
<laughs> เขาชอบเนาะโอ้ถ้าแฟนชอบนี่จบเลยสบายเลย
คือเวลานั่งรถไปเนี่ยไม่ต้องมาปวดหลังไงเราสามารถนอนได้ถ้าอยากพักผ่อนนะผมก็ขับรถไป
อ่าฮะ ครับอืม
แต่ถ้าวันไหนมีลูกน้องไปด้วยก็ให้ลูกน้องขับแล้วก็ผมได้นั่งสบายืสบายกินอะไร
อ ม อือฮึ
แต่มันมีที่พิเศษไงครับ
ครับ
ไอ้โต๊ะนี้ไว้สำหรับ
เออเออ
พักพวกไป
ครับได้ใช้ประโยชน์จริงเลยใช่ไหม
นั่ง ได้ใช้ประโยชน์จริงเนี่ย
อืมเออเวลาเพื่อนไปนี่แม่นั่งกินกันในรถ
<laughs> เอ อกินกันในรถไป
ครับอืม
จานเจินอะไรเรามีที่ล้างจานล้างมือเรามีครบชุด
เออ
สบายไม่ต้องจอดแวะนู่นแวะนี่
ใช่ใช่ใช่
ซื้อน้ำใส่ ข้างล่างแล้วก็เดินทางแล้วก็โอเคเลยครับ
เออ ครับ